แหม ของดีจริงๆว่ะ เอาไอ้เชี่ยเอาชิบหายลืมเลยลืมอัดคลิปก่อนเนี่ยโอเคโทษอ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม Nikke Goddess of Victory กันอีกแล้วครับผมก็วันนี้มีตู้กาชาใหม่เข้าเกมมานะครับเอาเมื่อกี้อ่านมึงอ่ะเพลินไปหน่อยนะครับผมก็โทษทีนะฮะก็มาตู้ของ ผู้คุมคาสิโนไม่ก็ dealer รูชนะครับผมก็ไปดู tier list มาแล้วน่าเปิดมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเก่งมากนะครับเป็นตัวละคร tier triple S แบบ บอกเลยว่า burst หนึ่งใช่ปะถ้าผมไปอ่านมา burst หนึ่งหรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิดเดี๋ยวขอเช็คอีกทีนึงความชัวร์นะครับ ใช่เป็น burst หนึ่งเป็น burst หนึ่งที่เก่งมากไม่ใช่อะไรเลยคือถึงแม้จะไม่ใช่ตัวละคร limit ก็ตามนะครับผมแต่เก่งโคตรโคตรเลยนะครับผมก็วันนี้จะเปิดหาเธอกันนะครับจำนวนเพชรที่เราจะใช้เปิดก็คือ2 multi นะครับผมก็หวังว่าจะได้เธอมานะครับเพราะว่าเก่งไม่ใช่หรอกนอกจากคำว่าเก่งก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มาดูซิว่ามีอะไรให้เราเปิดหากันก่อนนะครับผม ตู้ถาวรไม่มีนะครับมีอะไรกันตู้ เฟนไม่มีโอ้โหโอเคคือเปิดมาปุ๊บกูต้องมาเปิดแบบจัดเลยใช่ไหมได้นะครับผมนิเกะ คราวที่แล้วตัว collab ทำผมไว้แสบมากคือไม่ให้อะไรผมเลยสักตัวจนผมต้องแลกการันตีเอานะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมแลกการันตีมาก็นี่เลยนะครับผมแบบ <sighs> ก็ได้อาสึกะมาอีก2ตัวกูไม่ได้นะครับเป็น collab ที่กูโคตรเสียดายเลยแบบ เสียดายแม่งเงยเปิดไม่ได้ทำไมมันไม่ได้วะแม่งเงยอย่างคือกูอย่างน้อยกูก็อยากได้นะเว้ยแต่แบบมันทำอย่างนี้ให้กูทำไมกูโคตรเศร้าในชีวิตแบบคนเขาก็อยากได้นะครับผมก็มาหวังว่าในคลิปนี้จะไม่เกลือนะครับผมขอให้ได้รู้มาตามที่ต้องการนะครับ ถ้าตู้นี้หมดไปก็จะเข้าตู้ตัวละครตัวฟ้านะครับผมแต่ก็นะอย่างที่เห็นว่าผมขาดตัวละครตู้ตัวฟ้าเนี่ยไม่กี่ตัวไปแต่กว่าจะเปิดได้พวกเธอแต่ละคนมานี่คือแม่งยากลำบากมากๆเลยเว้ย คือมันทรมานนะเว้ยกว่าจะเปิดหาแต่ตัวได้นะครับผมโคตรยากนะครับก็มา งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะครับผมท่านผู้ชมหมดแต่แรกกันเลยดีกว่านะครับก็หวังว่าเราจะได้รูทมานะครับผมมา ดูซิหลังจากผ่าน collab ไปกูจะได้หรือยังจะดวงดีหรือยังก็ต้องมาดูกันนี่แหละนะครับ แหม ขอทองนะทองหน่อย ทองดีกว่าออกทองเลยดีกว่าจบทองออกให้เลยจบๆนะครับผม เฮ้ย โถ่เอ้ยเอาอีกแล้วนิเกะ เป็นอย่างนี้ตลอดทองไม่มีโอ้โห สักนิดสักหน่อยแม่งก็ไม่ให้กู นี่คือมึงจะเกลือยาวแบบลากจาก collab ไปจนตลอดเลยปะเนี่ยถามจริงคือแบบมึงจะเกลือให้กูยาวๆอย่างนี้เลยใช่ไหมมันไม่ได้นะเว้ยเพื่อน มันไม่ได้นะเว้ยมันทุเรศไปนะเว้ยบางทีเข้าใจปะมันแย่ไป คือขอหน่อยเถอะกูเกลือมากๆแล้ว multi ที่2นะครับผมแล้วเป็น multi สุดท้ายด้วยและแน่นอนนะครับเราไม่มีเพชรเปิดเพิ่มเพราะผมไม่เหลืออะไรแล้วณตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ กูขอร้องนะเกมออกให้กูที กูไม่อยากเกลือแล้วโว้ยขอร้องล่ะได้โปรดออกให้กูทีได้โปรดละอย่าเกลือเลยนะ เฮ้ยทองรูท ทอง โอ้ นี่เก
Why are we still here? Just to suffer?
เฮ้ย ทองไม่มีโอ้โหแม้แต่เฟกโอเฟกเอาก็ไม่มี เจ็ดเค นี่เก๋ มึง
ご命令ください。
เกลือเกินไป ตั้งแต่ collab แล้วนะ
ソルジャー量産型量産型無双点ソルジャー
มึง เป็นแบบกูมาวันนี้ ขอหน่อยไม่ได้เหรอโอ้โห
強強くなりたい？
ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
だったらこの注射打ってみない？
เอ้ย ชีวิตมันท้อแท้วะท่านผู้ชมมันท้อแท้มากๆเลยตอนนี้ไม่มีอะไรนอกจากว่าท้อแท้นะครับ ทำไมมันไม่ได้ใช่ ทำไมผมถึงไม่ได้รูททำไม ไม่ใช่อะไรคือมันเก่ง
運も実力のうちという言葉がございます。
แต่แบบ ไม่ไหวว่ะกำหมัดมากๆเฮ้ยชีวิตหนอชีวิตต้องมาเกลือกับเกมที่เรารักซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับ ก็อีกไม่นานเดี๋ยวน่าจะมีซินเดอเรลล่าใช่เดี๋ยวน่าจะมีซินเดอเรลล่าเข้ามาแล้วนะครับผมทูกิมตัวใหม่ เห็นข่าวประกาศอยู่นะครับว่าแบบ มันใกล้แล้วแหละอีกนิดนึงก็ใกล้แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับเวลานะครับผมว่าตัวเกมจะเอาเข้ามาเมื่อไหร่นะครับก็ต้องรออยู่เหมือนกันและไม่เป็น Pilgrim ด้วยไง แล้วไม่ใช่อะไรคือตอนนี้กูไม่เหลืออะไรแล้วนะครับมันจะมีกูจะเปิดได้หรือเปล่ากูไม่รู้แม่งถ้ามึงจะเกลือขนาดนี้ตั้งแต่คลิปนี้เนี่ย ก็หวังไว้อย่างสูงนะครับว่า nikke เราจะโดนดีขึ้นกว่านี้นะครับผมอย่าเกยเหมือนในคลิปนี้อีกเลยนะครับเพราะว่าแม่งไม่ไหวจริงผมท้อแท้มากเวลาเล่นเกมนี้คือตั้งแต่ที่ผมเกลือตู้ collab ไปเลยนะเว้ยตั้งแต่ที่กูเกลือตู้ collab เอวาเกเลียนไปเนี่ยคือกูนั่งเล่นเกมนี้ได้แบบท้อแท้อะแบบไม่มีกระจิกกระใจเล่นแล้วอะคือแบบจิตใจกูแบบแตกสลายไปแล้วอะไม่เป็นผุยผงแล้วอะคิดดูแบบมันไม่เหลืออะไรแล้วอะคือคนไม่ก็อยากได้สุดท้ายกูก็มานั่งแบบเศร้านั่งซึมแบบทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชมงั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันหน้านะครับสวัสดีครับ